อย่าให้ใครยืมเงินคุณนะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้ สวัสดีครับทุกคนผมทนายนพนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึง สี่ ข้อที่คุณต้องรู้ก่อนที่จะให้ใครยืมเงินคุณนะครับ เริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับ นั่นก็คือจะต้องมีหลักฐานแห่งการกู้ยืมเงินครับ สาเหตุที่ต้องมีหลักฐานแห่งการกู้ยืมเงินเนี่ยก็เนื่องมาจากตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกร้อยห้าสิบสาม นะครับที่กำหนดไว้ว่าการกู้ยืมเงินกว่า สองพัน บาทขึ้นไป ถ้าไม่ได้มีหลักฐานแห่งการกู้ยืมเงินเป็นหนังสืออย่างหนึ่งอย่างใด ลงลายมือชื่อผู้กู้ยืมเป็นสำคัญ จะฟ้องร้องให้บังคับคดีกันไม่ได้อธิบายง่ายๆ ก็คือการกู้ยืมเงินที่ไม่มีหลักฐานแห่งการกู้ยืมเงินนะครับ จะฟ้องให้ลูกหนี้คืนเงินต่อศาลไม่ได้นั่นเอง ลักษณะของหลักฐานแห่งการกู้ยืมเงินเนี่ยนะครับไม่จำเป็นถึงขนาดต้องเป็นสัญญากู้ยืมเงิน เพียงแค่มีเอกสารหรือหนังสือที่มีข้อความแสดงให้เห็นว่าลูกหนี้มีหนี้ที่จะต้องชำระแก่เจ้าหนี้พร้อมทั้งลงลายมือชื่อหรือลายเซ็นของลูกหนี้ไว้นะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้เป็นหลักฐานแห่งการกู้ยืมเงินในการฟ้องลูกหนี้ได้แล้ว ยกตัวอย่างเช่นกระดาษที่มีข้อความว่านายกได้รับเงินจากนายขอจำนวน ห้า ล้านบาท และจะใช้คืน พร้อมกับลงลายมือชื่อหรือลายเซ็นของนายกไว้นะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้เป็นหลักฐานในการกู้ยืมเงินในการฟ้องให้นายกคืนเงินได้แล้วนะครับ ข้อสองนะครับจะต้องมีหลักฐานในการส่งมอบเงินกู้ เนื่องจากสัญญากู้ยืมเงินเนี่ยนะครับเป็นการยืมใช้สิ้นเปลืองอย่างหนึ่ง ความสมบูรณ์ของมันเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับการส่งมอบเงินที่ให้กู้ยืมเงินครับ ดังนั้นเนี่ยหากลูกหนี้ต่อสู้ในชั้นศาลว่ายังไม่ได้รับเงินกู้ เป็นหน้าที่ของเจ้าหนี้นะครับที่จะต้องนำพยานหลักฐานต่างๆ มาพิสูจน์ให้ได้ว่าลูกหนี้ได้รับเงินกู้ไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับหากไม่มีหลักฐานในการส่งมอบเงินกู้นะครับศาลก็จะยกฟ้องโดยถือว่าหนี้ตามสัญญากู้ยืมเงินไม่สมบูรณ์นั่นเอง ดังนั้นในขณะที่ส่งมอบเงินกู้กันนะครับก็ควรจะทำหลักฐานกันไว้ด้วยนะครับหรือถ้าเป็นไปได้เจ้าหนี้ก็ควรจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของลูกหนี้ไปเลย เพื่อที่จะตัดปัญหากรณีที่ลูกหนี้ให้การต่อสู้ว่ายังไม่ได้รับเงินกู้นะครับข้อ สาม การคิดดอกเบี้ยนะครับสัญญากู้ยืมเงินเนี่ยนะครับกฎหมายกำหนดให้คิดดอกเบี้ยได้ไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีเท่านั้น ซึ่งถ้าหากมีการคิดดอกเบี้ยเกินกว่าร้อยละสิบห้าต่อปีนะครับในส่วนที่เป็นดอกเบี้ยทั้งหมดจะตกเป็นโมฆะเจ้าหนี้ไม่สามารถฟ้องให้ชำระดอกเบี้ยได้ แต่ในส่วนของต้นเงินเนี่ยยังคงสมบูรณ์อยู่นะครับดังนั้นเจ้าหนี้ก็ยังคงเรียกให้คืนต้นเงินได้อยู่ ข้อ สี่กำหนดระยะเวลาชำระหนี้หรือกำหนดระยะเวลาคืนเงิน ซึ่งกำหนดระยะเวลาชำระหนี้เนี่ยตามกฎหมายแล้วไม่ได้บังคับครับว่าจะต้องมีกำหนดระยะเวลาการชำระหนี้กันไว้ ถ้ามีกำหนดระยะเวลาชำระหนี้กันไว้นะครับเจ้าหนี้จะเรียกให้คืนเงินก่อนถึงกำหนดระยะเวลาชำระหนี้ไม่ได้ ส่วนถ้าไม่ได้กำหนดระยะเวลาชำระหนี้กันไว้นะครับเจ้าหนี้สามารถเรียกให้ลูกหนี้ชำระเงินคืนได้ทันทีนับแต่ส่งมอบเงินกู้ให้แก่ลูกหนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสี่ข้อที่คุณต้องรู้ก่อนที่จะให้ใครยืมเงินนะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วย ส่วนใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินนะครับคุณสามารถที่จะโพสต์คำถามของคุณไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วผมจะมาตอบให้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ